รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปแล้วนะแม่
เอ้า ยายกิ่ง ไปไหนแต่เช้าลูก
อ๋อ ไปสอบครูค่ะแม่
อืม
ปีนี้สพทเขาเปิดสอบครูหลายอัตราเลยนะ หนนี้ถ้าหนูสอบได้ หนูจะได้บรรจุเป็นข้าราชการสมกับที่หนูตั้งใจไงคะแม่ หนูไปนะ
ไปสอบครูอีกแล้วเหรอเนี่ย สอบกี่ทีกี่ทีก็ไม่เห็นติดสักที ไม่ต้องไปสอบดีกว่านะ มาช่วยงานที่ร้านดีกว่า
ก็หนูอยากเป็นครูนี่พ่อ พ่อก็รู้ว่ามันเป็นความฝันของหนูมาตั้งแต่เด็ก แหม ที่ตอนที่หนูสอบเข้าเรียนครูได้ เห็นพ่อโม้ไปทั่วซอยเลย พอตอนเนี้ยทำมาบ่น
อืม ไม่รู้ละไอ้ความฝันน่ะมันกินได้ซะที่ไหน นี่ถ้าแกไปสอบครั้งนี้ไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องไปสอบมันแล้ว มาช่วยงานที่ร้านเนี่ยแหละ จบ
โหพ่อ หนูอะเรียนครูมาตั้งหลายปีนะ จะไม่ให้หนูใช้ความรู้ที่หนูเรียนมาเลยเหรอ แม่จ๋าแม่ช่วยพูดกับพ่อให้หน่อยสิ
อืม แต่แม่น่ะก็เห็นด้วยกับพ่อนะ ถ้ามันสอบยากสอบเย็นมากเนี่ยแล้วก็ก็ไม่ต้องสอบพอ ถือซะว่า เราไม่มีบุญวาสนาต่อการจะเป็นข้าราชการ เห็นไหม งานในร้านเราก็มี ขยันขยันหน่อยเดี๋ยวมันก็รวย
โอเค หนูถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีสำหรับหนูแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าหนูจะสอบครูให้ติด พ่อกับแม่จะได้มีลูกสาวเป็นครูกับเขาสักที หนูไปนะคะ
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี
งานครูนั้น ว่าถึงฐานะ ตำแหน่ง ตลอดจนรายได้ ดูออกจะไม่ทัดเทียมกับงานอื่นๆหลายๆอย่าง แต่ถ้าว่าถึงผลอันแพร่หลายยั่งยืนแล้ว จะต้องถือว่า อยู่เหนือกว่างานด้านอื่นทั้งหมด ทั้งนี้เพราะครูเป็นผู้ให้ความรู้ ความดี และความสามารถนานับประการแก่ศิษย์ เป็นสมบัติอันประเสริฐต่อศิษย์ไป สำหรับที่จะนำไปสร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆ ทั้งแก่ตนเอง และส่วนรวม ส่วนหนึ่งจากพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่ครูอาวุโส ณ ศาลาดุสิตาลัย เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เราจะต้องเป็นครูที่ดีให้ได้
อ่ะยอดอาคมเสือเนน
ครับ
แกะออกมานะแล้วแยกให้เป็นหมวดเป็นหมู่ของกินไว้ที่หนึ่งเครื่องใช้ไว้ที่หนึ่ง ยูกยาไว้ที่หนึ่ง
อืม
จะได้นำไปบริจาคตามที่ต่างๆ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
อืมเออหลวงตาครับ ของเยอะแยะขนาดเนี้ย บริจาคหมดเลยเหรอครับทำไมไม่เก็บไว้ใช้เองบ้างล่ะครับ
นั่นนะครับหลวงตาชาวบ้านเขาอุตส่าห์ถวายมา
อืมไม่เป็นไรหรอกก็ชาวบ้านเขาทำบุญกับเรามาเขาก็รับบุญไปแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยเรานำไปทำประโยชน์มันก็ถูกต้องส่วนของอันไหนที่เราจะใช้เก็บไว้เล็กน้อยก็พอ
เดี๋ยวผมช่วย list รายชื่อสถานที่ต่างๆ ที่เราจะเอาไปมอบของดีกว่าครับหลวงตา
โชว์เหนือไง
ผมเช็คใน Facebook เมื่อเช้าเนี่ยครับเห็นมีหลายที่เลยครับ
โอ้โหเช็คในเฟซบุ๊ก
ต้องการยารักษาโรคครับหลวงตา
อืมดีแล้ว
ยิ่งพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ผมอยากเอาขนมไปให้เด็กๆกินมากเลยครับ
ดีแล้วเนนที่รู้จักแบ่งปันและเอาใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ผมไป list รายชื่อก่อนดีกว่าครับ ฝากด้วยนะครับพี่ยอดนะคมนะครับ
มันย้ำอะไรเยอะแยะเว้ย
ให้หลวงตาได้ยิน
เออเหมือนกูเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะ อาคม นี่หมวยนี่ถ้าเกิดเปิดร้านขายของชำอะรวยอย่างเดียวเลยนะเว้ย
เฮ้ยยอดถามสักครั้งเถอะถ้าขายหมดเนี่ยนะเว้ยรวยไม่รู้ตัวมึงใช้หมดไม่ชาติเนี่ย
ไม่หมดหรอก
อ้าวอ้าว
เออเออ
อันนี้อีกอ้าว
เออ
ขยันหยิบมาให้แกซะด้วยนะ
อ้าว
หลวงตาครับยอดคิดอะไรออกแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแพ็คเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวยอดกับอาคมรับ อาสาจะพาเอาไปส่งที่ไปรษณีย์เองครับ
อืม
ไอ้ยอด มึงยาวจริงเหรอวะ
เออ เอานะ
เป็นยังไงยอดอาคมข้าวของเรียบร้อยดีไหมหืม
โอ้เรียบร้อยดีครับหลวงตาครับตอนนี้นะครับยอดโทรหารถกระบะรถรับจ้างเรียบร้อยแล้วครับอีกประมาณสักห้านาทีก็คงจะถึง
อ่าพี่ยอดครับนี่รายชื่อครับพี่ยอดที่เราจะไปส่งของครับเดี๋ยวส่งผิดนะครับพี่อ่ะครับผม
เฮ้ย บ้าเปล่าวะไอ้เสือ
ย้ำอยู่ได้ไอ้บ้าคนไทยอ่านออกเขียนได้
มึงโตแล้ว ใช่เขาอ่านว่าอะไรวะ
อ่านว่าอะไร นั่นน่ะสิ อ่านออก ย้ำอยู่ได้นี่
หลวงตาสวัสดีครับ
อ่ะนนท์หลวงตารบกวนหน่อยนะ
ไม่รบกวนเลยครับหลวงตาได้ช่วยเหลือสังคมผมยินดีครับ
ใช่
อืมพี่ยอดน้าคม
ครับ ครับ
รถผมจอดอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวขนทั้งหมดนี่ขึ้นรถผมเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้ฮะ
ทำไมไม่ขับเข้ามานี่เลย
เออมันไม่ใช่มั้งนนท์คือหลวงตาครับรถรับจ้างอีกห้าทีถึงแล้วครับผม
อ๋อเรื่องนั้นยอดอาคมไม่ต้องห่วง เรื่องรถเดี๋ยวหลวงตาจัดการเองไปกับ นนท์ให้สบายใจเถอะไป
ครับรถจอดนู่นใช่ไหม
อืม
เอ้า
ตรงนู้นครับน้าคม
มากเลย
เสือ
ครับ
เนี่ยช่วยขนของขึ้นรถไป
ได้เลยครับ
ผม
ยอด
ตรงนี้พอ
อย่าให้ตกนะ
อาคมผิดคันหรือเปล่า อาคม ผิดคันแล้วมั้ง
หลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว Protect Complete ทเวล ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
โยม นั่นของของโยมหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะหลวงตา ขอบคุณหลวงตามากๆนะคะ
เจริญพร โยมไปสอบครูมาเหรอ
เจ้าค่ะหลวงตา หนูเพิ่งไปสอบมาเมื่อเช้านี้เอง พอสอบเสร็จก็เลยแวะมาขอพรจากพระในโบสถ์ เผื่อว่าท่านจะเมตตาดลบันดาลให้หนูสอบติดเจ้าค่ะ
หลวงพ่อในโบสถ์เนี่ยไม่ได้ไปทำข้อสอบกับโยมพี่ซะหน่อยนี่ครับ
นั่นน่ะสิ สงสัยโยมพี่ต้องพึ่งดวงแล้วล่ะรอบนี้
ทำไมล่ะโยม ทำข้อสอบไม่ได้เหรอ
ก็ทำได้นะเจ้าคะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าคนเข้าสอบเยอะมากๆเลยค่ะหลวงตา ไม่รู้ว่าหนูจะมีบุญได้เป็นครูกับเขาหรือเปล่า
สมัยเนี้ย ไม่มีใครเขาอยากที่จะเป็นครูกันแล้ว แล้วทำไมโยม ถึงอยากจะเป็นครูล่ะ
มันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะหลวงตา หนูรู้สึกว่าครูคือฮีโร่ ครูคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ครูไม่ได้สร้างสะพานไม่ได้สร้างตึก แต่ว่าครูสร้างคนค่ะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการพัฒนาสังคม ยิ่งหนูได้เรียนกับครูโซ่หนูยิ่งเกิดแรงบันดาลใจที่อยากเป็นครูมากขึ้นค่ะหนูว่าครูเจ๋งที่สุดไปเลยค่ะ
ครูโซ่ของโยมพี่คงเก่งมากๆเลยนะครับ
เก่งมากๆเลยล่ะครูโซ่นะมีเทคนิคการสอนที่หลากหลายทำให้เด็กๆอ่ะไม่เบื่อเลยเวลาเรียนนะสนุกมากๆพี่ว่านะพี่อ่ะอยากเป็นครูเหมือนครูโซ่เนี่ยแหละ
อืมแต่ว่างานครูเนี่ยมันเป็นงานหนักนะ แล้วต้องใช้ความอดทนสูงด้วย
หนูรู้ค่ะ แต่หนูไม่กลัวงานหนัก เพราะว่าถ้าหนูกลัวหนูก็คงไม่สอบเรียนครูตั้งแต่แรกเจ้าค่ะหลวงตา แต่ว่า สิ่งที่หนูกลัวมากที่สุดในตอนนี้ หนูกลัวไม่มีโอกาสได้เป็นครูค่ะหลวงตา
ทำไมถึงต้องกลัวล่ะฮะ ก็ในเมื่อหนูมีความตั้งใจที่แน่วแน่ขนาดนี้ จะกลัวอะไรหืม
เพราะว่าครั้งนี้ เป็นโอกาสสุดท้ายของหนูค่ะหลวงตา พ่อกับแม่ยื่นคำขาด ถ้าหนูสอบไม่ติดในครั้งนี้ หนูจะต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านอย่างเต็มตัว
อืม ถ้าอย่างนั้น หลวงตาขออวยพร ให้หนูสอบติดครูนะ ประเทศชาติของเรา จะได้มีครูเจ๋งๆอย่างครูโซ่เพิ่มมาอีกสักคนหนึ่ง
สาธุ ขอบคุณเจ้าค่ะหลวงตา
เจริญพรโชคดี
เออหลวงตาครับ ครูโซ่คือใครเหรอครับ
อ้าว หลวงตาจะรู้ไหมล่ะจะถามทำไมทำไมไม่ไปถามอากูดู หืม
อ๋อครับผม
อืม
ลูกสาวเรียนจบอะไรมาล่ะ
จบครูน่ะ
โอ้ยจะให้เป็นครูจริงเหรอครูเงินเดือนน้อยจะตายทำงานกี่ปีล่ะถึงจะรวย
แต่รับราชการอะนะมันก็มั่นคงดีนะ
อื
อุดมการณ์มันกินไม่ได้หรอก คนสมัยนี้เขายกย่องคนมีเงิน ถ้าอยากจะให้คนกราบไหว้บูชา ก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ
ถ้าเป็นแบบนั้น ก็แสดงว่าเขาไหว้เงินเรา ไม่ได้ไหว้เราน่ะสิพ่อ แล้วแบบนี้เราจะภูมิใจได้ยังไง หนูว่านะ เอาเวลาที่สะสมเงินน่ะ ไปสะสมบุญดีกว่าไหม
ไม่ต้องทำเป็นพูดดีเลย ผลสอบออกเมื่อไหร่
หนูเพิ่งไปสอบมาวันนี้เองนะพ่อ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าครั้งนี้หนูสอบติดชัวร์
จะเป็นครูจริงๆเหรอหนู คิดดีแล้วเหรอ
คิดดีแล้วค่ะป้า
เอาละเอาละ พวกเราทุกคน หลวงตามีการบ้านมาฝากที่จะให้ทุกคนทำในปีนี้คนละสองข้อ ข้อที่หนึ่งตั้งปณิธานที่จะทำเพื่อตัวเอง ข้อที่สองตั้งปณิธาน ที่จะทำให้คนอื่น
ผมคิดว่าปีนี้ครับผมจะตั้งใจเรียนต่อปริญญาตรีให้จบครับ
โอ้ยจบป หก ก่อนเถอะมึงอะ <laughs> ส่วนอาคมนะครับเขาตั้งปณิธานไว้ว่าเขาจะไม่มีครับหลวงตา
ไอ้ยอดพูดถูกใจมาก ส่วนไอ้ยอดนะครับ มันบอกว่าจะเป็นคนดีครับปีนี้หลังที่มันชั่วมานานแล้วครับ
คบกันมานานพูดถูกกันวันนี้ หลังบทไหมหลังบท
ส่วนผมนะครับผมจะเริ่มดูแลสุขภาพแล้วก็ลดความอ้วนครับ
อืมดีมากดีมาก นี่คือปณิธานเพื่อตัวเอง แล้วปณิธานเพื่อผู้อื่นล่ะ คิดให้ดีนะก่อนที่จะตอบเพราะหลวงตาจะถือว่านี่คือคำสัตย์ หลวงตาให้เก็บไปคิดคืนนี้ก่อนหนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาตอบหลวงตาหลวงตาจะถามอีกหนึ่งครั้ง นะ โอเคไหมเป็นว่าตกลงตามนี้
ครับหลวงตา
ได้ครับได้ครับหลวงตาดี
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
บริการดีจริงๆครับผม อ้าวพี่ยอดกับน้าอาคมมมมม
แม่เสือ
เสือ ถามจริงตอบตรงคิดออกหรือยังว่าไอ้การบ้านที่จะทำส่งหลวงตาฮะ ฉันคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่ะหรือว่า เราจะแจกเงินชาวบ้านดีวะอาคม
โอ้พ่อเศรษฐี ขนาดของวัดเองที่จะเอาไปขาย
วัดเนื้อกะไม่ขายอะไรกันอู้พูดอะไรเลยเถอะ
คนเราอะนะพี่ช่วยเหลือคนอื่นได้หมดแหละครับถ้ามีใจเนี่ยที่จะทำนะครับผมถึงแม้ว่าเราไม่มีตังค์ครับเราก็ออกแรงช่วยแรงนะถึงแม้ว่าเราไม่มีแรงเนี่ยเราก็ช่วยเหลือทางด้านสติปัญญาได้ครับ
แหมพระเอกเหลือเกินนะแกนะฮะ ว่าแต่แกคิดออกแล้วเหรอ
อ่ะนั่นแหละจะลอกผมแล้วสิครับ
โอ้โหคนฉลาดปราดเปรื่องอย่างฉันไม่จำเป็นต้องลอกแกหรอกเว้ยคิดได้คิดได้เองด้วยแล้วก็คิดดีด้วย
ครับ ที่สุด
รับรองพูดไปแล้วทุกคนต้องอึ้งแม้กระทั่งหลวงตาถ้าฟังแล้วยังต้องอึ้ง
โอ้โห
ต้องอึ้งแน่ๆเพราะเองกำลังจะ
อะ
โอ้อาคมพูดเลยนะเถอะว่ะไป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 
อะไรอะ อะไรอะนะ น้าบอกเลยดิ
สักวัน หนูจะทำให้ได้อย่างครูโซ่ค่ะ
สนับสนุนโดยกะทิอบควันเทียนตราชาวเกาะ เซเว่นอีเลฟเว่น
เอาล่ะพวกเราส่งการบ้านได้แล้วเริ่มที่ยอดก่อน
โย หลวงตาครับ ข้ามก่อนดีกว่าครับ
อืมก็ได้อาคม
คือ
อืม
โอ้โหนะคืออยู่นั่นแหละครับงั้นผมก่อนเลยดีกว่าครับผมตั้งใจนะครับว่าทุกคืนเนี่ยผมจะตระเวนรอบๆหมู่บ้านนะครับดูแลความปลอดภัยให้กับพวกชาวบ้านเขาครับ
ส่วนผมผมจะอ่านหนังสือธรรมะอ่านหนังสือนิทานอัพลง
ยาม
YouTube เพื่อให้คนตาบอดได้ฟังครับ
อืมใช้ได้ใช้ได้แล้ว สองคนคิดออกหรือยัง
คิดออกเลยครับดีเลยครับหลวงตาครับยอดว่าจะ สอนทำอาหารฟรีครับให้กับชาวบ้านเขาไม่คิดตังค์นะครับหลวงตาครับสอนฟรีๆให้ชาวบ้านเขาเลย
อืมเรียกว่าเป็นการทำให้เขาช่วยตัวเองได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพได้
ครับผม
ดีมาก แล้ว อาคม
เออ เออของผมท่าทางจะลำบากสุดหรอกครับเพราะผมต้องคอยดูแลหรือว่าคอยดูควบคุมความเป็นของยอดไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เอาละเอาละพอได้พอได้ดีมากทั้งหมด
อุดมการณ์มันกินไม่ได้หรอก คนสมัยนี้เขายกย่องคนมีเงิน ถ้าอยากจะให้คนกราบไหว้บูชา ก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ ความฝันมันกินได้ซะที่ไหน นี่ทั้งทั้งนี้แกสอบไม่ผ่านนะ ก็ไม่ต้องไปสอบมันแล้ว มาอยู่ช่วยงานที่ร้านเนี่ยแหละ จบ
ผลสอบออกมาแล้วเจ้าค่ะหลวงตา หนูคงไม่มีดวงจะเป็นครูจริงๆ หนูสอบไม่ติดเจ้าค่ะหลวงตา
อืม ดวงไม่มี แต่ใจมี จะไปกลัวอะไรโยมหึ
ใจมี แต่พ่อกับแม่ไม่ให้หนูไปต่อแล้วเจ้าค่ะหลวงตา หนูทำโอกาสครั้งสุดท้ายของหนูพังไปหมดแล้วเจ้าค่ะหลวงตา
หมายความว่า ถ้าสอบไม่ติด ก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นครูสอนใครอย่างนั้นล่ะหึ ไม่จริงหรอกมั้ง หลวงตาเอง ไม่เห็นจะต้องไปสอบอะไรกับใครเขาเลย แล้วทำไมสามารถสอนคนได้ล่ะหึ อย่าเอาผลของการสอบมาวัดตัวเราสิ โยมจงถามตัวเองอีกครั้งว่า โยมอยากเป็นครูเพราะอะไร
พ่อให้โอกาสแกมาตั้งหลายครั้งแล้วนะกิ่งการ
แกก็ทำเพื่อพ่อกับแม่ของแกบ้างสิ ไม่ใช่ทำเพื่อความฝันของแกคนเดียว แม่ไม่อยากเห็นแกลำบากนะยายกิ่ง
แต่หนูไม่ได้ทำเพื่อความฝันของหนูคนเดียว หนูแค่อยากพิสูจน์ ว่าหนูก็สามารถเป็นครูที่ดีได้ ครู ที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวม หนูแค่อยากเอาความรู้ที่หนูเรียนมา เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ หนูจะไปขอหลวงตาสอนพิเศษกับเด็กๆที่วัดค่ะ
แล้วงานที่บ้านน่ะ
ไม่ต้องห่วงนะแม่ พ่อด้วย หนูสัญญา ว่าหนูจะช่วยที่บ้านทำงานอย่างเต็มที่ เพราะหนูจะสอนพิเศษแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ขอให้หนูได้ทำตามคำปฏิญาณ ที่หนูได้กล่าวไว้ในวันรับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะแม่นะ นะพ่อนะ
แล้วหลวงตาจะยอมให้แกไปสอนหนังสือที่วัดเหรอ?
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกล้วยกล้วยกล้วยมะม่วงมะม่วงมะม่วงส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะม่วงแอปเปิ้ลกล้วยส้มเอ้ย
เจริญพรโยม
สวัสดีครับหลวงตา
อืม เป็นยังไงบ้างเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง
เด็กๆดูมีความสุขดีนะครับ
ดิฉันก็ไม่เคยเห็นยายกิ่งอ่ะมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้แบบนี้มาก่อนเลยนะคะหลวงตา
นี่แหละคือปณิธานที่ลูกสาวของโยมตั้งเอาไว้อืมลูกของเราเราก็เลี้ยงเขาได้แต่ตัว ทางชีวิตของเขาเขาต้องเลือกเดินเอง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ได้แต่เฝ้าคอยระแวดระวังเพื่อไม่ให้เขาหลงทาง
สาธุ ขอบคุณครับหลวงตา ปีหน้าเราสองคนคิดว่าจะให้ยายกิ่งมาสอบเป็นครูอีกครั้งครับหลวงตา
อืมดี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  ประเทศชาติของเรา จะได้มีครูเจ๋งๆอย่างครูโซ่ เพิ่มมาอีกสักคนหนึ่งนะ
ครับ
<laughs> ดีดีแล้ว ขออนุโมทนาด้วย
ได้เลยครับหลวงตาครับ
เฮ้ย
นี่ หนีอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เอาเฮ้ย ไม่ตอบหลวงตา ไอ้นี่ไม่ตอบหลวงตาอีก
หลวงตาเห็นเด็กที่ชื่ออองที่เป็นเด็กต่างด้าวไหมครับ
อืม